รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ ดิฉันชื่อนางสาววีนากุมแก้วค่ะ
ดิฉันนุจรีมาหาค่ะ
ดิฉันนางสาวทิติมาปุรวัฒน์ค่ะ
และดิฉันนางสาวขวัญพรศรีบุญค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งเกี่ยวกับการทอผ้าไหมนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาเทคโนโลยีเพื่อการดำรงชีวิตค่ะ
ค่ะ พวกเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ อ่านี่ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ
ประชากรในหมู่บ้านโนนสว่างนะคะ จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือนค่ะ การใช้ชีวิตของประชากรนะคะ จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายค่ะ ตามเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
เข้ามาดูข้างในเลยนะคะ ว่าชุมชนบ้านโนนสว่างเขามีการอยู่อาศัยกันยังไงอะค่ะ
ตามเข้ามาเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็คือรถค่ะ ค่ะ เมื่อเราเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ พวกเราต้องขอใช้ภาษาท้องถิ่นนะคะ ในการสื่อสาร
พวกเราก็มาถึงกลุ่มสตรีทอผ้าไหมที่นั่งอยู่ข้างๆพวกเราก็คือแม่เพ็ญได้จ้ะอยากให้แม่ซอยแนะนำตัวจักหน่อยนะจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพ็ญโพธิ์ขาวค่ะ ประธานกลุ่มสตรีทอผ้าไหมฝ้ายบ้านโนนสว่าง <coughs> มี การจัดตั้งกลุ่มขึ้น แต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละค่ะ แต่ว่าผ้ากาบบัวนี่เกิดขึ้นแบบปี สองห้าสี่สาม ค่ะ ที่ผ้ากาบบัวเป็นผ้าอัตลักษณ์ของ จังหวัดอุบลค่ะ ที่มีชื่อเสียง มานานแล้วค่ะ จากปีสี่สามจนถึงห้าห้าหกนี่ละสิบกว่าปี <coughs> ก็เป็นผลดีกับของการทำของกลุ่มอยู่ค่ะ ขายได้ตลอด แต่ว่าก็ บ่ได้เกิน หลายดอกได้เพิ่มขึ้นทุกปีอยู่ แต่ก็บ่สูญเสียบ่สูญหายไป คือเป็นการดำเนินงานตลอดทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะ
ค่ะ แล้วก็ในชุมชนของแม่นี่มีจักครัวเรือนเนาะจ้ะที่เฮ็ดนำกันเฮ็ดผ้าไหมนี่จ้ะ
ชุมชนของหมู่หนึ่งนี่มีประมาณร้อยสี่สิบห้า ถึงห้าสิบนี่ล่ะค่ะ การเฮ็ดแต่ก่อนนี่ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบ ตอนหนึ่งน่ะก็มาเพิ่มขึ้นหลายหลายถึงแปดสิบกว่าคนนะแปดสิบกว่าครัวเรือน แต่ปัจจุบันนี่มีประมาณ หกสิบแปดครัวเรือน ครัวที่เข้าร่วมกับกลุ่มชุมชนของ สตรีทอผ้าไหมฝ้ายนี่ แต่ว่า <coughs> คนที่ทำงานจริงๆทุกวันนี่ก็ลดลงอยู่ค่ะ แรงงานลดลง เพราะว่า เขามีงานทำอีกอย่างหนึ่งมีรายได้สูงกว่าคือปลูกสวนยางนะคะ ปลูกยางพารา
อ๋อค่ะ
เย็บผ้าส่ง กรุงเทพ ก็แบ่งรายได้ให้ทุกทาง เขาก็แบ่งแบ่งคนงานไปนะ งานเราก็เหลือบ่หลายประมาณยี่สิบสามคนค่ะ ปัจจุบันที่ทำงาน
ค่ะ
แต่ว่าสมาชิกก็หกสิบแปดคือเก่า
ค่ะ
<laughs> รอแต่ปันผลพวกนั้น
อ่า
ค่ะ
อาชีพ อั่น การทอผ้าไหมนี่เป็นอาชีพเสริมบ่คะหรืออาชีพหลัก
อาชีพเสริม อาชีพหลักเป็นบางคนค่ะ จั่งพวกฉันสามสี่ห้าคนจั่งซี้ที่เฮ็ดประจำ
อ๋อ
บ่ได้ว่าแล้งว่าฝน เพราะว่าบ่มี แรงสิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว
อ๋อค่ะ
<laughs> เฮ็ดงานอยู่บ้าน
เอ่อ ผ้าไหมกับผ้าปกตินี่มีจุดเด่นต่างกันจั่งใดคะ
ผ้า ผ้า ผ้าธรรมดาผ้าฝ้ายนี่ก็ขายดีเด้อค่ะ ปีหนึ่งหลายร้อยพันเม็ดเดะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะได้ขายดีกว่าผ้าไหม ผ้าไหมมันก็เลือกผู้ใช้เนาะ
อ๋อเพราะว่า
จ้ะ
แต่
ผ้าไหมนี่มันสิราคาสูงกว่าผ้าฝ้ายจั่งซี้บ่จ้ะ
ราคาสูงค่ะผ้าไหมราคาสูง แต่ว่าคนที่ถูกใจเขาเจ้าก็มาซื้อ ลูกค้าเก่าก็ตามซื้ออยู่ตลอดอยู่ดอกค่ะ พวกเพิ่นเคยซื้อเพิ่นย้ายไปอยู่ไสเพิ่นก็กลับมาซื้ออยู่นำเราอยู่
ค่ะ
อ๋อ จะมี อั่น เพิ่นมาเป็นรับนายหน้ามารับซื้ออิหยังจั่งซี้นี่บ่จ๊ะ มารับซื้อออกไปขายต่ออิหยังจั่งซี้มีบ่คะ
โอ้จั่งซั้นก็มี แต่ก็เป็นส่วนน้อยโพด เราก็ทอบ่ได้หลายปานใดนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็บ่อยากส่งหลายปานใด ให้แต่พวกเคยให้นะ พวกขาประจำแต่ว่าพวกสถาบันต่างต่าง
อ๋อ ค่ะ
พวกข้าราชการนี่เขาเจ้าซื้อใช้อีหลีนะ
อ๋อ
ค่ะ
อุบลเรานี่มันมีหลาย อยู่คนที่ใช้ว่าผ้าบัวนี่ แม่ก็เชื่อ คิดว่าดี คิดว่าดีพอใช้ได้ พอเลี้ยง ปากเลี้ยงท้องจุนเจือครอบครัว
แม่ขายผ้าไหมนี่เม็ดละเท่าใดเนาะจ้ะ
ทุกมื้อนี้ก็ขายเม็ดละเจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยตามรายสิยากง่ายนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ แม่มีการคิดลายเองบ่คะหรือจั่งใดเนาะคะ
มีค่ะมี มีการคิดลายเอง บางครั้งก็แอบเบิ่งของเขามาเปรียบเทียบของเรา เราก็ลดส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองออก เราจะเลือกเอาลายที่ถูกใจเรานะ
ค่ะ
คือผสมผสานกันไป
อ๋อค่ะ
ที่ว่าประยุกต์นี่เราแฮ่ง อั่น เฮ็ด เฮ็ดให้มันแตกแตกต่างจากหมู่นะค่ะ
อ๋อค่ะอยากอยากอันนี้เบิ่งอั่นลายที่แม่คิดนะคะ
อืม
แม่ช่วยชี้ให้เบิ่งแหน่จ้ะว่าลายใดที่เป็น้ลายแม่คิดนะจ้ะ
โอ เบิ่งสีชมพูมาเบิ่งดูยัง
อ่า ตัวนี้บ่คะ
จ้ะ
ค่ะมันบ่เด่นเนาะลายมันจำบ่ค่อยถูกปานใดหรอกค่ะที่คิดนี่แหละค่ะที่ออกจากมีขอเฮาก็มาเฮ็ดมีอั่นนี่มีคุ้มหาเขาเอิ้นผู้มื้อเขาเอิ้นจี้เพชร
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นี่เฮ็ดสลับกันอันนี้ก็ขาเปียอันนี้ดอกพิกุลเขาเอิ้นดอกน้อยๆคิดมันยกดอกคิดยกดอกอันนี้คิดป้องอ้อยน้อยๆนี่นี่คิดดั้งเดิม
อ๋อค่ะ อันนี้คือแม่คิดเองเบิดเลยแม่นบ่คะ
ก็แม่นค่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
จ้ะ
อัน
จ้ะ
ลายใดเนาะแม่ที่เพิ่นนิยมซื้อกันหลายจั่งซี้นะจ้ะแบบคน
อันเดียวนี้บ่ค่ะ
สนใจจั่งซี้นะจ้ะ
ค่ะ
ลายนี่ล่ะค่ะลายนี่เป็นหยังว่าที่เพิ่นเอาเข้าคอมไว้แล้วเป็นผ้าเอกลักษณ์ของเมืองอุบลเฮานี่
อ๋อ
ผ้ากาบบัวอย่างแท้คือลายมีขอนี่นะค่ะมันจะบ่มีจังซี่อันนี้ประยุกต์นะค่ะนี่นี่ลายประยุกต์อันนี้ลายมี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือแต่ดั้งเดิม
ขอ มีขอ
อย่าไปเว้าหยังอยู่ในหั้น
อันนี้อันนี้ราคาถูกค่ะอันนี้ขายได้หลายแต่ว่าบ่ได้เงินหลาย
อ๋อค่ะ
ราคาประมาณเท่าใดเนาะจ้ะนี่ผืนนี่
ประมาณพันสอง
โอ
พันส้องค่ะจริงนี่เขาเจ้าซื้อไปเฮ็ดเครื่องไหว้เครื่องสมมาเขาเจ้าก็ซื้อจังซี่ล่ะผู้ละสามผืนสี่ผืนห้าผืนก็ดีผืนหนึ่งสองผืนก็ซื้อเอามันถูกแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ลายก็เฮ็ดยากอยู่คือกันค่ะ
ค่ะ
ลายมันก็มีลายใหญ่ลายน้อยลายใหญ่ที่เขาซื้อไปว่าหั่นค่ะราคาส่ำกันนี่ล่ะมันก็ลายน้อย
ลายน้อยนี่เฮ็ดยากกว่าลายใหญ่บ่คะ
บ่ค่ะแล้วแต่ความถนัดของผู้เฮ็ด
อ๋อ
เฮาก็มีช่างถนัดของเฮาเด้พวกมัน
อันเราสิรู้ได้จั่งใดจ้ะว่า อั่น ผ้าใดมีมีราคาส่ำใดมันขึ้นอยู่กับลายบ่จ้ะหรือว่าจั่งใด
ขึ้นอยู่กับลายกับฟืมค่ะฟันหวีที่ที่สิห่างอันนี้หน้ากว้างเมตรคือกันเด้ค่ะแต่ว่ามันใส่ฟืมประมาณสามสิบห้า
อ๋อ จ้ะ
ม้วนจังสิประมาณห้าสิบลบพุ่นเด้อันสามสิบห้านี่คือสามสิบห้าลบอันอันนี้ห้าสิบลบก็คือห้าสิบเลื่อนกันตั้งหลายรูนะ
ค่ะ
อ๋อ
ลบหนึ่งมันมีอยู่สี่สิบ
จ้ะ
ค่ะ
เอออันนี้มันแพงพื้นหนึ่งสองพันอันนี้สองพันสองค่ะ
อืม
อันนี้ก็แพงอันนี้พันเจ็ดนี่ไปเบิ่งทางในตู้ติค่ะทางในตู้มันจังงามหลาย
จ้ะ
อ๋อค่ะ
หรือพ่อบ่หรืออยากเบิ่งอีกหรือกับนี่บ่แม่จะเอาลงมาให้เบิ่ง
อ๋อบ่เป็นหยังค่ะย่างไปเบิ่งก็ได้ค่ะ
บ่บ่เป็นหยังดอกจ้ะ
ไหนเราก็หาย่างชมเบิ่งในตู้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อ้อ เออไปย่างชมเบิ่งซะนี่ล่ะราคาพวกแม่ขายอยู่นี่ก็มีผ้าสโลงนี่ล่ะ
ค่ะ
นี่ก็ผืนละพันสอง
ผ้าสโลงนี่ก็ไหมบ่ค่ะ
ไหมค่ะนี่ผืนละพันสองนี่ผ้าขาวม้าฝ้ายผืนละเจ็ดสิบบาทค่ะ
ค่ะ
ฝ้ายอีหลีเด้นี่ฝ้ายบ้านเฮานะฝ้ายแท้ๆนะ
อ๋อค่ะ
แบบแบบนี้จังจังเป็นฝ้ายโกเร่นี่
จ้ะ
ผืนหนึ่งสี่สิบห้าห้าสิบหมอนนี่บ่แพงดอก ผ้าสลงได้ก็บ่แพงผืนหนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบนั่นล่ะค่ะ ขายหลายแห้งอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่นอนหมอนหมูมีเบิดนั่นล่ะขายอยู่นี่ล่ะสิ่งที่เราเฮ็ดได้จริงๆจังๆก็คือผ้ามัดหมี่กับกาบบัว
อ๋อ
ค่ะ
เฮ็ดหลายกว่าหมู่แน่
อันนี้ก็ตำเองเลยบ่จ้านี่ผ้าไหมหรือจั่งใด
อืม จ้า บ่อันนี้ของเครือข่ายดอก
อ๋อ
อันนี้ยังตำเองม้วนผ้าสิ้นมีผ้ากาบบัวอันนี้ค่ะให้ตู้นั่นผ้ากาบบัวฝ้ายแน่นั่นล่ะขายได้หลายกว่าหมู่
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมบ่ว่าครูศูนย์บ่ว่าครูใดเขาเจ้าก็ซื้อดีอยู่ได้ล่ะ ซื้อเฮ็ดของขวัญฝากผู้นั้นผู้นี้ เขาเจ้าก็ซื้อผ้ากาบัวผ้ามัดหมี่ผ้าสโลงนี่ล่ะค่ะ ก็พอได้ขายอยู่ ส่ำแรงผู้เฒ่านั่นล่ะเฮ็ดไป
จ้ะ
ขายไป
อันอยากให้แม่ช่วยพาพาเลาะเบิ่งจั่งซี้นะจ้ะ
ไปติค่ะไป
จ้ะ
ไปค่ะ
อันนี้ก็เบิ่งแล้วล่ะนี่เนาะ
ว่ามีอิหยังอิหยังแหน่จั่งซี้
จ้า
อันไหนโส
แม่มีปอยฝ้ายอยู่บ่
นี่ค่ะ มีอยู่ อันนี้เสื้อค่ะเสื้อไหมเนี่ย
จ้ะ
เสื้อไหมกาบวน
อันนี้คือกันเขาเขาเฮ็ดเป็นแบบสำเร็จรูปจั่งซี้นี่บ่จ้ะ
เออเขาก็จ้างตัดมาผ่าเฮา
อ๋อแต่ว่าเป็นผ้าเราจั่งซี้นี่บ่จ้ะ
เขาจ้างตัดมาเออ สร้างลูกหลานนี่เขาก็ตัดขายตัวหนึ่งพันเก้าถึงสองพัน
จ้ะ
เสื้อนี่ จ้าอย่ามาพูดเลย
ใหญ่
ปอยใหญ่ๆบ่
ตัวใหญ่มันจะสองหัว
อันนี้เป็นผ้ากาบบัวฝ้ายเขาเอิ้น
กินได้หลายเลยตัวบัดนี้ แต่กี้มาซื้อบ่ค่อยมี
นี่ขายเม็ดละร้อยสามสิบค่ะ
จ้ะ
ซื้อหลายเขาก็มีส่วนลดตัวนี้ก็มีส่วนลดคือกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ตาเสียนี่ครับ
อ่า มีส่วนลดคือกัน
นั่งอยู่หันไปนั่งอยู่หัน
สี่สิบห้าบาท
นั่งอยู่
นี่ค่ะ ผ้าผ้าเชิงแดงอันนี้เขาเอิ้นตีนแดงบ้านเฮา
อ๋อราคาเท่าใดเนาะแม่นี่ส่ำนี้
ตัวตัวนี้มันเพิ่นติดออกค่ะ ตัวนี้พื้นหนึ่งสองพันค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้พื้นหนึ่งสองพันสี่
ค่ะ
ตัวนี้พื้นหนึ่งพันเจ็ด
นี่นี่นี่สองปอยจังสี
ตามราคา
จังสี
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เพิ่นลดออก
ค่ะ
สี่สิบบาท
นี่เขาซื้อผ่อนเอา นะออก
แกนิ้วตัวอยู่ถุงถุงนึง
เออตัวใหม่เนาะ
ค่ะ
มาให้อันนึงเอามา
อันนี้ม้วนเป็นชุด
ได้
ตัดชุดแล้วบ่จ้านี่
ตัดสูทแม่นบ่จ้ะ
บ่ค่ะซื้อไปตัดชุดได้
ถุงเลย
อ๋อ
ค่ะ ชุดหนึ่งประมาณพันหกพันเจ็ดนี่ละชุด
ถุงบ่อยู่ในหันดอก
ชุดหนึ่งเท่ากับไปค่าตัดต่างหากแล้วเนาะ
ค่ะ
มีผ้าพันคอผ้าจำไว้
เออเอามา
ผ้าไหมผ้าปลาไหล
นั่นละนั่นละ นั่นละถุงนะ
ผ้าขาวม้าไหมม้วน
อย่า อย่าเหยียบของม่วน
นี่สิล่ะค่ะอยู่บ้านเฮ็ดขายไปแต่ละ
อย่าเหยียบ
ค่ะ
ยามไหมมันเศษมันเหลือเฮาก็
เอามาเฮ็ดเป็นอั่น
เฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดของน้อยลง
ค่ะ
นี่นี่ค่ะแบบแพงกว่าหมู่แบบเขียนทองนี่มันได้จ้างเพิ่นเขียนอีกเด้
อ๋ออันนี้อันนี้คืออันผ้าอิหยังเนาะจ้ะ
อ๋อ เขียนเอาบ่จ้านี่หรือจั่งใด
ผ้าไหมแท้เออผ้าไหมแท้นี่เด้ดูข้างในค่ะนี่ธรรมดานี่
อ๋อ
อ๋อ
ไหมธรรมดาเฮามัดมีตำแล้วออกมาไปเขียนทองนี่จ้างเพิ่นเขียนเพิ่น
แพงบ่จ้ะแบบนี้นี่จ้ะ
อ๋อ
ผืนหนึ่งสี่พันบาทค่ะนี่
จ้างเพิ่นเขียนนี่คืออั่น
เพิ่มความสวยอีก
อืม
จ้างแพงอยู่บ่จ้าหรือจั่งใดน้อ
แพงค่ะเส้นเส้นเส้นทองนี่ก็แพง
อ๋
อ๋อ
ค่ะบริษัทเพิ่นก็ส่งมาให้อยู่เส้นทองแต่ว่าเราก็บ่มีเวลาเฮ็ดหลายอย่างค่ะจ้างเพิ่นผู้เพิ่นชำนาญงาน
อ ค่ะ ค่ะ
แบ่งงานกันเฮ็ดนะค่ะ
ค่ะ เป็นสินค้า โอท็อป อยู่บ่จ้านี่
แม่นค่ะสินค้าโอท็อปนี้อยู่ฝ่ายเฮาก็สินค้าโอท็อป
อ๋อ ค่ะ
เป็นสินค้าโอท็อปนี่ล่ะนี่ก็แพงได้นี่ผืนหนึ่งสองพันสี่ได้ล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อันตกผืนหนึ่งสองพันเอ็ดนี่ก็ผ้ากาบบัว
อ๋อเป็นชุดบ่จ้านี่
ค่ะเป็นชุดได้สี่พันสอง
จ้า
สี่พันสองก็ทั้งอันใส่ทั้งอาสี่เมตรผุนได้ค่ะ
จ้า
โอ้
ที่เฮาเบิ่งกันมาเบิดนี่อันใดเนาะจ้ะที่มีราคาแพงกว่าหมู่นี่
โอ้อยู่นี่บ่ค่ะ
จ้า
นี่ตัวเขียนทองกับตัวนี้ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้คือ
อ๋อ
ค่ะ
ราคาที่แพงที่สุดแม่นบ่จ้ะ
ที่สุดค่ะนะค่ะ
อ๋อตัวนี้คือแพงกว่าหมู่เนาะจ้ะ
แม่นค่ะ
อ๋อเพราะว่าอันเดจ้างเพิ่นเขียนลายพิมพ์จั่งซี้นี่บ่จ้ะ
จ้า ลายเขียนเขียนทองเ
เขียนทอง
เขียนลายเขียนทองพวกเราก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆที่สละเวลาอันมีค่ามาให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าไหมเด้อค่ะเด้อค่ะ
ขียนเส้นทอง ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่
ค่ะ
อัน
ค่ะ
อยากให้แม่ฝากอิหยังถึงอันคนรุ่นหลังที่ยังบ่รู้จักผ้าไหมแหน่จ้ะ
ค่ะโอ้ก็อยากแนะนำอยู่ค่ะอยากถ่ายทอดให้ลูกหลานฟังหลายๆอย่างอยู่ถ้าสงสัยหม้องใดก็ให้มาถามอีกคือการเฮ็ดไหมมันก็หลายขั้นตอนนะค่ะเริ่มทำมาจนได้ตำเป็น
ค่ะและหลังจากที่เราได้เยี่ยมชมชุมชนบ้านโนนสว่าง พวกเราก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิต การดำรงชีวิตของชุมชนบ้านโนนสว่าง พวกเขาจะใช้ชีวิตในลักษณะของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และสำหรับอาชีพหลักของพวกเขาก็คืออาชีพเกษตรกร เทคโนโลยีที่นำมาใช้ในใน
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราอยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่ ให้หันมาอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เพราะถือได้ว่าเป็นมรดกตกทอด ที่บรรพบุรุษไทยได้สร้างสรรค์และสืบทอดต่อมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราเป็นคนไทยควรภูมิใจในความเป็นไทย และรักษาไว้ซึ่งความเป็นไทยให้อยู่คู่กับคนไทยไปตลอดกาลค่ะ ขอบคุณค่ะ